โอเค อ่า คนนี้ไม่มีโทรคนนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือค่ะ อ่า คนที่มีโทรศัพท์มือถือก็พอที่จะอ่านออกนะคะ โอเค โอเค เหมือนอยู่ในถ้ำเลยค่ะ ค่ะขณะนี้บรรยากาศฝนตกค่ะ การทำการเรียนการสอนนักเรียนชั้นม สองทับหนึ่งนะคะ ในห้องมืดมาก แก้ปัญหาโดยการเอาโทรศัพท์มือถือส่องหนังสือเรียนนะคะ อ่าทุกคนใช้โทรศัพท์มือถือค่ะ ห้องนี้มืดเลยค่ะ อ่าเราแก้ปัญหาโดยการให้นักเรียนเอาโทรศัพท์มือถือมาส่องนะคะ อ่านะคะ โอเค อ่า คนนี้ไม่มีโทรคนนี้ไม่มีโทรศัพท์มือถือค่ะ อ่า คนที่มีโทรศัพท์มือถือก็พอที่จะอ่านออกนะคะ โอเค โอเค เหมือนอยู่ในถ้ำเลยค่ะ ระเบิดไปประมาณสองเดือนแล้วค่ะ เวลาเรียนนะคะ คุณครูก็ไม่มีเครื่องเสียงไม่มีไฟฟ้าใช้ นักเรียนก็ถ้าหากว่าอากาศสภาพอากาศแบบนี้ถ้ามันมืดมันดำนะคะฝนตกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีระยะได้ดีมากค่ะ นักเรียนก็ไม่ได้คุยกัน เพราะว่าไม่ได้นั่งใกล้กันค่ะนักเรียนตั้งใจดีมาก ค่ะแต่เสียอย่างเดียวค่ะนะคะ ตอนนี้เรากำลังเรียนภาษาอังกฤษนะคะ อ่าในหัวข้อ present continuous tense นักเรียนก็ให้ความร่วมมือดีมากนักเรียนตั้งใจเรียนดีมากค่ะมากค่ะ ตอนนี้จะวิ่งยุ่งกับความมืดนะคะมาเป็นสองเดือนแล้วนะคะ ปกติครูก็จะใช้สื่อนะคะ ห้องก็จะมืดแบบนี้แหละ ปกติก็จะมีไฟฟ้ามีพัดลมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ใช้อะไรไม่ได้เลยค่ะ